สวัสดีจ้าทุกคนมากับบอสซัมอีกแล้วจ้า
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่เรากลับมาแล้ว
คือเรียก คือเรียกว่าข้ามปีมาเลย
เออ
หลังจากที่ห่างหายกันไป
อ่ะ
เจอคลิปแรกของปียังไงเอ่ยวันนี้
วันนี้เราจะมาดูน้องสาวของเราก็คือ PRETZELLE เข้ามาแล้วซึ่งเป็นการ
PRETZELLE
comeback ที่
เรียกว่าเริ่มปีมาก็คือเอาเลย
เออ
ค่อนข้างที่จะซึ้งในเรื่องของคอนเซ็ปต์เขา
แต่ใดๆคือมันเป็น
เขาเรียกว่าเป็น
เป็น feel comeback สุดท้าย
อ่าที่จะเรียกว่าเป็นครบวง
ครบ member สี่คน่นี้
ใช เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า
เขาทราบกันหมดหรือเปล่า
เผื่อใครที่ไม่รู้เป็น information ว่าน้องไอซ์ไม่ได้ต่อสัญญา
เออ อืม
เนาะซึ่งในเดือนนี้จะมีคอนเสิร์ตด้วยซึ่งแน่น่อนว่าเราสองคนก็จะไป
ใช ไปแล้ว
แน่นอนเจอกับเราได้ใครที่หมั่นไส้คือไปดักดักตบ
อ่ะ <laughs>
เลยทันที
อ่ะเพลงนี้คือเพลงผู้หญิงในฝัน
ผู้หญิงฝันเป็น Dream Girl ไม่พูดตามทำไม
Dream Girl คือคอนเซปต์คือแบบ
เป็น feel คือจึ้งอ่ะ
เออ
คือ sound ดนตรี teaser ที่ปล่อยมาคือแบบมีความแบบ
เออ retro city pop ใดๆ
retro city อ่า ให้ความแบบเซเลอร์มูนสาวเหมือนกันนะ
เออ
แล้วคือแบบเป็นคอนเซ็ปต์ที่ PRETZELLE ยังไม่เคยจับต้อง
อืม
ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจ
ก็น่าสนใจ อาจจะไปญี่ปุ่นนาก็เลยแบบอิน
อ่าอาจจะได้อะไรติดหน้าติดมือมา
<laughs> เออ อ่ะเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ถ้าพร้อมแล้ว let's go โอ้
โอ้
โอ้เริ่มเลย
จิกวิกแรงเกินนี่อูมิ
ฉันชอบสาวมาก
โอ้
โอ้โอ้เฮ้ยดี
โอ
ว้าว
้
เลิศอุ้ยเก๋สวยมาก
ฉ่ำมากเออ
คือ makeup ฉ่ำอยู่นะ คือชอบกางเกงอ่ะเอ้ยเสื้อเสื้อนะสวยมากชอบการนอนบนบาร์มาก
เออ เออ
โอ้ยอู้เหมือนเศร้าอนิเมะมากเลยอ่ะ
โอ้ แต่เพลงดูแบบเก่าๆอ่ะ
ก็มัน feel เก่า
เออ โอ้
หมดแก้วหนึ่งหมดแก้ว
เออ เออ
ว้าวโอ้เลิศ
เออ
เออเป็นสาวปาร์ตี้สาวขี้เมานิดนึง
เน้นกิน
โอ้ เป็นเรื่องพร้อม
โอ้
อุ้ย
แรงเกิน
เป็นเพลงเพลงเชียร์เพลงเชียร์ลีดอ่ะ
เออ
อุ้ย
แต่จะชอบดิกมาก
เลิศ เลิศ เออเครื่องหัวใหญ่มาก
เออ
เออ อุ้ยดีอ่ะ
ชอบอ่ะเลิศอ่ะ เออเออเออ
เออเออ เออ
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 โคตรฉ่ำเออ
ไม่ใช่อีกอีกกันได้ยังลูก
คืออิ่มเก็ตอิ่ม
คือเป็นบาร์ลักเบอร์
เออ
เออเออ ร็อกเกอร์สาว เออ โอ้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 
โอ้โอ้ โห
เอ อ
ฉ่ำ
ฉ่ำนะ ทำถึงนะ
เออทำถึงเกิน
คือเลิศเกิน เออ อ่ะเป็นไง
คือเป็นการขายขำ
คือฉันฉันชอบมากเลยอ่ะตลกมากเลยอ่ะสนุกมากคือเพลงเนี่ย
คือมาเวนี้ละ เออ ไม่หลุดจากที่คิด
คือมีความเก๋เออ
เออ
คือไม่รู้จากที่คิดเลยคือเซอร์ไพรส์คือท่อนท่อนที่เหมือนท่อน เป็นเพลงเชียร์กีฬาสีอ่ะ
เออเป็น feel เบรกแดนหรือ
หนึ่งสองสามฉลามขึ้นบกเอยใด
เออ
คือดีอ่ะรู้สึกว่ามีความเก๋แล้วก็เป็นให้ความรู้สึกที่มัน
มีความเก๋ เออ
fresh อะเพราะว่าอุ๊ยไม่เคยเห็น PRETZELLE แนวนี้เลยแล้วรู้สึกแบ่บเซอร์ไพรส์นะ
ใช
แล้วรู้สึกว่าเอ้ยก็ดูเป็นแบบอีกมุมหนึ่งดีที่น่าสนใจอะไรเงี้ยคือมันแบบมันเร้าใจอะเขาจะมันมันต้องลุกเต้นอะ
อืม มันสนุกใช
คือ่มันต้องลุกเต้นอะคืออยากเห็นถ้าเต้นจริงๆแล้วจะเป็นยังไง
แต่ถ้าเต้นที่เห็นก็คือฉ่ำนะเปิดมาก็คือฉ่ำเลย
เออแต่ว่าคืออุ้มอิ่มก็คือเลื้อยมาเลยนะ
เออ
ถ้าจบก็คือก็เลิศนะเออ
จบคือปัง
ค่อนข้างที่จะดี
ในส่วนของเรื่อง เอ็ม วี ก็คือเป็น feel นางสาว
นะ
อยู่ในบาร์เออ
อยู่ในบาร์เป็นร้านบาร์เอยใดของ PRETZELLE ซึ่ง
เออ
ชงเองกินเองเล่นเอง
กินเองเล่นเองดูเอง
ก็คือวนอย่างนั้นนะสี่คนเป็นคาเฟ่ที่น่าไปนะเป็นบาร์ที่น่าไปอยู่เหมือนกันเอาจริงๆแต่เซ็ตเอยอะไรเขาก็แบบดูดูเข้ากับเข้ากับเพลงเข้ากับคอนเซ็ปต์นะเพราะเป็นแบบเวทีแบบดิสโก้หน่อยๆอะไรเงี้ยเออก็ไป
เออ อืม
feel ตามเพลง
ส่วนเรื่องที่ต้องชมเลยก็คือ costume makeup ก็คือทำถึง
คือ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆในจุดนี้
ก็คือช่ำ
ให้ feel ย้อนยุคจริง
เออ
แล้วตาเป็นสีเอยอะไรเอยคือแบบ
ตาคือฉ่ำเก
คือชิ่ำ
น
คือชอบเลย
เออยิ่งบิ๊กสี่สี่พหุรัตน์คือ
วิกสี่คือแบบ วิกสี่คือ recommend มากคือเอ็ม
เออ
วี พี ของ เอ็ม วี นี้เลยต้องให้เพราะเซอร์ไพรส์จริง
จริง
คือไม่คิดว่าจะมีสิ่งนี้จริงๆคือคือเลิศมาก
คือมาบีขายขำละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อาภาพรวมของผู้หญิงในฝัน
เออ
ของ PRETZELLE ก็ คือ
Dream Girl มาก
ฝันเกิน
ถือว่าประทับใจนะ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลย
อืม
รู้สึกว่าโอเคก็ถือเป็นการ comeback ที่แบบ เลิศ
มือบา
หวือหวา
แปลกใหม่
แปลกใหม่เพราะว่าเอาจริงๆเพลงเพลงเร็วของ PRETZELLE อะที่เร็วขนาดเนี้ย น้อยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
อืม
medium medium พอแบบเต้นยึกยักอะไรได้อะไรเงี้ย่
ใช
พอมาเป็นอะไรที่มันเร็วๆอย่างนี้รู้สึกอุ้ย
ถืออันนี้ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ฉีกนะทั้งตัวเพลงแล้วก็
ฉีกมาก
เอ็ม วี แล้วก็คอนเซปต์อะ
ใช่ คือจะเป็นแบบ
ป๊อปป๊อปแบบ
อ่า
ฟังง่ายสบายสบายสนุกเออ
เป็นเพลง PRETZELLE เป็นเพลง PRETZELLE อย่างนั้น
แต่อันนี้คือฉีก
คือฉีกจริง
แล้วก็ทำถึงทำได้ทำโดน
คือคิดดีมากที่เปิดปีมาด้วยแบบอะไรใหม่ๆอย่างนี้รู้สึกมันแบบ
เออ
สนุกมากเออมันว้าวอ่ะก็จบแล้วสำหรับผู้หญิงในฝันนะจ๊ะอืมฉันฝันดีแน่ๆคืนนี้บอกเลยก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย
มันวามันวาว อาทิตย์หน้าจะมีคอนเสิ
จะมีคอนแล้วใครที่
ร์ต
อยากจะไปดูเพลงนี้ฉันอยากจะเห็นเพลงนี้ในคอนว่าหวังว่าจะได้เห็นน้องๆใส่วิกด้วย
<laughs> เออว่าจะเป็นยังไง เออว่าจะเต็มยศไหม
หรือว่าจะหรือว่าจะใส่วิกไปดี
หา
เลยก็ไปแข่งกันเลยให้มันดูไป
เออ
เจอกันหน่อย
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง